สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการจัดทำโครงการกล้าใหม่สร้างสรรค์ชุมชนระดับอุดมศึกษา ในรูปแบบของโครงการกล้าใหม่ใฝ่รู้ปี 2566 ในชื่อโครงการปลาสลิดแดดเดียวของดีเมืองสมุทรปราการ มหาวิทยาลัยธนบุรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการ เรามารับชมการนำเสนอโครงการกันได้เลยค่ะ การนำเสนอโครงการปลาสลิดแดดเดียวของดีเมืองสมุทรปราการ มหาวิทยาลัยธนบุรี คณะการจัดการ ลักษณะของโครงการ เป็นโครงการที่มีทีมดำเนินการเองเป็นปีแรก หลักการและเหตุผลของโครงการ เป็นภูมิปัญญาของชาวอำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ เนื่องจากอำเภอพระสมุทรเจดีย์มีปลารสชาติที่อร่อยและเป็นเอกลักษณ์ ปลาสลิดแดดเดียว จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรปราการ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานและดึงดูดผู้บริโภค 2. เพื่อส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่าย 3. เพื่อให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีรายได้และเพิ่มศักยภาพในด้านความปลอดภัยและสะอาดมากขึ้น และ 4. ลดปัญหาสินค้าขายไม่หมด ข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน เหตุผลในการเลือกชุมชนหรือกลุ่มเป้าหมาย สำหรับชุมชนสาขลา มีกลุ่มผลิตและเลี้ยงปลาสลิดเป็นจำนวนมาก ทำให้การจัดหามาจัดจำหน่ายง่ายกว่าปกติ ซึ่งโดยปกติแล้วจะมีการจำหน่ายปลาอยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 กิโลกรัมต่อสัปดาห์ จำนวนครัวเรือนประชากรกลุ่มเป้าหมายมีทั้งหมด 10 ครัวเรือน จากการสำรวจพื้นที่ในการจัดทำกิจกรรม มีระยะทางจากสถาบันการศึกษาถึงพื้นที่จัดโครงการระยะทาง 40 กิโลเมตร แผนการดำเนินการ 1. มีการลงพื้นที่สอบถามข้อมูลกลุ่มชุมชนสาขลา 2. ทำการแปรรูปโดยการนำบรรจุภัณฑ์แบบสุญญากาศ 3. การวัดคุณค่าทางความสะอาด และการถนอมอาหาร 4. การนำผู้เชี่ยวชาญมาถ่ายทอดความรู้ให้แก่ชุมชน 5. การสาธิตวิธีการกระทำที่ถูกต้อง 6. กลุ่มชุมชนทำสินค้าแปรรูปจัดจำหน่าย ช่วงที่ 3 ประเมินผลและสรุปผล 1. ประเมินผลและดำเนินโครงการ 2. วัดระดับความพึงพอใจ 3. ปริมาณการจัดวางจำหน่ายออกสู่ตลาด และ 4. สรุปโครงการ การมีส่วนร่วมเกี่ยวกับโครงการ 1. นิสิตนักศึกษาสามารถนำความรู้ที่ได้จากการศึกษา และคำแนะนำของอาจารย์มาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการ 2. ผู้เชี่ยวชาญได้มีการนำองค์ความรู้มาถ่ายทอดให้แก่กลุ่มชุมชน 3. สถาบันการศึกษา มีการออกหนังสือรับรองให้แก่นักศึกษาในการประสานงานกับกลุ่มชุมชน 4. ชุมชน สามารถนำสินค้ามาจำหน่าย เพื่อเป็นรายได้เสริมและรายได้หลัก 5. หน่วยงานและบุคคลอื่น มีการทดสอบ การเก็บรักษา และก็การควบคุมสินค้า งบประมาณที่ใช้ในการดำเนินโครงการ มีการใช้งบประมาณจำนวน 50,000 บาท สำหรับผลที่ได้รับจากการดำเนินโครงการ ต่อนิสิตนักศึกษา 1 ได้รับความรู้ และสามารถมีการวางแผนและการทำงานเป็นทีม สำหรับต่อชุมชน สามารถทำสื่อออนไลน์ประชาสัมพันธ์ให้แก่สินค้าติดตลาดมากขึ้น สำหรับชาวบ้านที่ได้มาร่วมการศึกษาสามารถหารายได้เพิ่มขึ้น การวัดความสำเร็จและแผนของโครงการ คือการมีผู้เข้าร่วมโครงการมากกว่า 10 ครัวเรือน 2 สามารถเพิ่มช่องทางในการมีตัวแทนจำหน่าย 3 ชุมชนสาสามีความพึงพอใจมากกว่า 70% และ 4 สามารถสร้างรายได้และชื่อเสียงให้แก่ชุมชน
ขอเชิญรับชมคลิปผู้ประสบความสำเร็จจากการขายปลาสลิดแดดเดียว และขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
เรามีอาชีพเป็นของตัวเองครับ แล้วก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเป็นลูกน้องของใครครับ ก็คือเป็นนายตัวเองสบายใจที่สุดแล้วครับ ยอดขายเดือนหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 500,000 ถึง 600,000 บาทนะครับต่อเดือนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับแฟนเพจ Facebook นะครับเป็นวิศวะปลาเค็มจำหน่ายปลาแดดเดียวปลีกและส่งนะครับ แล้วก็ช่องทางทาง TikTok นะครับเป็นวิศวะปลาเค็มจำหน่ายปลาแดดเดียว